นะ อ่ะ intro นะครับวันนี้คิด intro 1อันนี้เป็นการอารัมภบทเล่าให้ฟังว่าแล้ว Excel มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ หลักๆที่ใช้ข้างบนนะครับเขาข้างบนเขาเรียก tab list นะครับ tab list พวกนี้นะครับข้างบน มองเห็นเนาะข้างบน tab list แต่ก็ส่วนใหญ่เขาเรียกเมนู ผมติดเรียกเมนูไปแล้วก็เรียกเมนูแล้วกันเช่นเมนู Home เมนู Insert เวลาผมเรียกเมนู Home เมนู Insert อยู่แถวนี้นะ Home ถ้าคนใช้ภาษาไทยก็ไม่รู้มันใช้คำว่าอะไร Home หรือบ้าน Insert ก็แทรก Draw ก็วาด Formula ก็สูตร Formula ก็สูตร เพราะนั้น Excel แต่ละเวอร์ชันอาจจะใช้คำต่างกันนิดหน่อย แต่มันก็อยู่มีประมาณนี้นะครับ Data ข้อมูล Review ตรวจสอบประมาณนี้นะครับคำนะถ้าแปลไม่ออกถามผมนะ ถามผมนะ เพราะว่าถ้าคนไหนใช้เวอร์ชันภาษาไทย เนาะ ก็เป็นไปได้ก็ลงภาษาอังกฤษนะลงภาษาอังกฤษพรุ่งนี้จะได้เรียนด้วยกันสนุกหน่อย นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับก็แนะนำคร่าวๆแนะนำคร่าวๆว่า Excel ก็หน้าตาประมาณเนี้ย จอเนี่ยเขาเรียก worksheet นะครับเขาเรียก worksheet ข้างล่างเขาเรียก sheet เห็นไหม เขาเรียก sheet เขาเรียก sheet นะครับ เล่าคร่าวๆไม่เล่าแล้วกันทุกคนเป็นหมดแล้วนะครับไปเลยนะครับ intro 2ชีตที่2ชีตที่2ถ้าอยากเรียนละเอียดนะเดี๋ยวผมมี กลุ่มให้เรียนฟรีนะเรียนฟรีผมจะสอนเรื่องพวกนี้แหละอารัมภบทยาวหน่อยก็จะน่าเบื่อหน่อย นะครับ การใช้ Excel พื้นฐานนะครับการปรับแต่งหน้าจอนะคราวนี้ปรับแต่งหน้าจอพื้นฐานนะครับเมนูข้างบนนะครับลองทำตามผมนะ ลองทำตามผม ทุกคนลอง double click แถวเมนูนี่ครับไปคลิกที่เมนู Home ก็ได้ครับ double click ทีหนึ่ง double click ไปเมนูเขาจะหดเข้านะ double click คลิก2ครั้งนะครับ double click ไหม double click คลิก2ครั้งเมนูเขาจะหดเข้าหดออก หดเข้าหดออก นะครับตรงไหนก็ได้ครับเมนูที่เป็นแท็บเมนูหดเข้าหดออกเวลาอยากได้หน้าจอขยายใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาผมสอนบางทีผมใช้วิธี double click นะครับหน้าจอมันจะหดเข้านะครับมันจะขยายใหญ่ขึ้นแหละ ขยายใหญ่ขึ้น นะครับ การซูมจอนะครับการซูมจอปกติก็หลายคนก็มาขวาล่าง ขวาล่างเห็นไหมมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบ เครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบ ขวาล่าง นะ ก็ไม่แนะนำขวาล่างเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเนี่ยก็ใช้วิธีนี้ดีกว่าครับใช้วิธีแบบกด Ctrl ค้างไว้นะ มือซ้ายนะครับ คีย์บอร์ดเรานะครับปุ่ม Ctrl แล้วมือขวานะครับเห็นเมาส์ลูกกลิ้งเราไหมมีเมาส์ เราลองกลิ้งดูครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็กลิ้งเมาส์มันจะซูมเข้าซูมออกแบบนี้จะดูหล่อกว่า ดูหล่อกว่า